ผลการแข่งขันแบดมินตันทีมผสมชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ของทีมชาติไทย ซึ่งเป็นฝ่ายแพ้ญี่ปุ่น 2-3 ทำให้ญี่ปุ่นเข้ารอบเป็นที่ 1 ของกลุ่ม และไทยเข้ารอบเป็นที่ 2 ของกลุ่ม C ผลการแข่งขันคู่ที่ 1 ประเภทคู่ผสม เอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับปอป้อซับซิลิตได้รัตนชัย ชนะฮิโรกิมิโดริกาวะกับนัตสึไซโตะ 2-1 เกม 17-21 21-13 24-22 คู่ที่ 2 ประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูวงศ์ชนะโทโมกะมิยาสกิ 2-0 เกม 21-17 21-13 คู่ที่ 3 ประเภทชายเดี่ยว อิคคิวพนิชพลธีรรัตน์สกุล แพ้ยูชิทานากะ 13-21 18-21 คู่ที่ 4 ประเภทหญิงคู่ โมนาเบญญาภา กับอันนานันการเอี่ยมสะอาด แพ้อาริสะอิการาชิ กับอายโกะซากุระโมโตะ 14-21 11-21 คู่ที่ 5 ประเภทชายคู่ พีพิรชัยสุขพันธ์ กับโอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล แพ้เคนยามิสุฮาชิ กับฮิโรกิโอกามุระ 1-2 เกม 21-12 14-21 17-21 สำหรับผลกลุ่ม A ทีมที่เข้ารอบ อันดับ 1 จีน อันดับ 2 ไต้หวัน กลุ่ม B อันดับ 1 อินโดนีเซีย อันดับ 2 ฮ่องกง และกลุ่ม D อันดับ 1 เกาหลีใต้ อันดับ 2 อินเดีย